De sluit. Hè?
De brug.
De brug?
De brug.
สะพานหลายหลายค่ะอยู่นำเมืองนี้ นำแม่น้ำ สะพานข้าม สะพานเปิด สะพานหมุน สะพานปิดเนาะค่ะเนาะ
Echte brug.
Echte brug?
Een ware brug.
Owa Melde zeker?
Ja.
เวลาสะพานน่ะเปิดข้ามก็ต้องไปอัน กดอันเฮอพันเปิดเฮอค่ะ
Oh ja.
สะพานกับสะเลาหลายขนาดเลย อันที่น้ำ อันกันน้ำ กันน้ำออก น้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลงนำสะเลานะ แล้วก็ที่กักน้ำเนาะค่ะเนาะ เอาเรือเข้าเรือออก หกเจ็ดอันแล้วนะคะ ที่เอยผ่านมานี่ เฉพาะแม่น้ำสายนี้ แล้วก็อันสะพานนี่หลายๆ สะพาน สะพานเปิด สะพานหมุน สะพานเปิดครึ่งท่อน มีหมดทุกอย่างค่ะ อันนี้เป็นการเดินทางมื้อที่ 4 นะคะเนี่ย ก็ Tutaphafan กับอันพี่นาดี นาดีพาฝันเนาะ กับแฟนเอยค่ะ มากันสองคน จักนะกลับตอนเลยนะคะ เบิ่งก่อน อันสงสัยสิยาวอยู่ เอยว่าสิเหิงอยู่ เบิ่งซะก่อนว่าอันช่วงเดือนใดกลับ ก็น่ะไปหลายๆ อาทิตย์อยู่หรอกค่ะ เอยว่านะ ถ้าว่าบ่มีแต่เหลือเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อันนี้เกินฮอดสะพานแล้ว เอ้ยก็น่ะมาอันจับเชือกผูกอันเสาอันนั้นบ่หื้อมันอันนั้น แล้วแฟนเอ้ยเพิ่นสิไปอันกดอันอินฟอร์มาซีหื้อ เพิ่นเปิดอันสะพานออกหื้อจ้ะ เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ม่วนๆ เด้อจ้า แบบม่วนๆ เด้อ มาเด้อ ล่องเรือกับเอ้ยค่ะ ตุ๊กตา ม่วนๆ ลมเย็นๆ แดดก็ฮ้อนอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นลมเย็น มันก็เลยคือกับอากาศดี โตดำปิ๊กเอ้ยหั่น ยังว่า เอ้า แต่ว่าแบบม่วนๆ บานๆ จ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ